วันนี้นะคะเราจะมาแนะนําลูกรักของจอยค่ะนั่นก็คือครีมปาบิโอทาจะบอกว่าเวลาที่เราอายุมากขึ้นนะคะปัญหาผิวของเราก็มากขึ้นตามเ่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปัญหาผิวแห้งนะคะหรือว่าริ้วรอยต่างๆเนี่ยก็จะชัดมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะฝ้ากระนี่คือมาเต็มเลยค่ะแต่ว่าพอจอยได้ลองใช้ปาบิโอนะคะพบปัญหาผิวดีขึ้นเลยค่ะเพราะว่า ได้เลยนะคะว่าผิวุมชุ่มชื้นมากขึ้นแล้วก็ผิวเด้งฟูมากขึ้นค่ะพอใช้ไปสักพักหนึ่งนะคะอิริรอยเล็กๆก็จางลงค่ะรวมถึงฝ้ากระนี้ก็ดีขึ้นจนช่างแต่งหน้าพักเลยนะคะใจใช้ดีแบบนี้ค่ะก็อยากจะแนะนําให้ทุกคนได้ลองใช้ฟาบิโอดูค่ะตามเพราะว่าเขามีส่วนผสมของนมพึ่งและรสมะกที่นำนเะข้าจากประเทศออสเตรเลียค่ะทั้งสองตัวนี้นะคะเขาจะช่วยใัในเรื่องของความชุ่มชื้นฟา,าดฝ้ากระริ้วรอยค่ะอยากให้ทุกคนลองเปิดใจใช้ดูนะคะเราบรองว่าใช้แล้ว